นี่ เราจะไป Folk village เราจะคุยกันไม่รู้เรื่องนะท่านหนูไม่มีปาก เดี๋ยวนะ ว้าว ดูออกไหมอ่ะ ดู อันนี้ก็คือว่าบ้านวากายามะเฮาส์เนี่ยนะ สวยจริงๆ เห็นไหมมีหิมะ ก็จะมีตั๋วขึ้นรถบัส ตั๋วไปกลับแล้วก็ตั๋วปีตั๋วเข้า Folk Village เรามาถึงแล้วนั่งรถบัสคันนี้มา นี่อยู่ที่ S4 อยู่ที่ S4 Hida Folk Village เรามารถคันนี้ ขึ้นที่ทาคายาม่า station เนี่ย มาถึงก็จะมีร้านขาย souvenir อยู่ข้างๆในท่ารถอ่ะ แล้วก็ ปะ Keep self distance Hida Folk Village Close out นี่มีหิมะด้วย นี่ ไปไปไป เดินขึ้นจะชันนิดนึงนะทางเดินอะ เมื่อคืนเราไปดู light up มาใช่ไหมแล้วมันมืด ครั้นจะแล้วครั้ง ตอนเช้าเราจะกลับไปอีกรอบนึงเนี่ย มันเสียเวลาก็พามาที่ Hida no Sato หรือ Hida Folk village ซึ่งจะเป็น บ้านทรงกัสโซเหมือนกัน ไป รีบ เดี๋ยวนี้เขาบอกว่า no photo video for คืออะไร เขาไม่ให้ถ่ายนะ สวยมากเลย ว้าวเจอตัวนี้เอาถ่ายรูปไว้หน่อยดูบ้านดิ นี่มา ไปดูนู่นกันนู่นไปนู่น สวยงามมาก คุ้มกว่าไหม คุ้มกว่าขึ้นไปข้างบนอีกนะ สวยกว่าข้างบนอีก สวยกว่าในหมู่บ้าน สวยงามมาก ดูสิ โอ้โห บ้านทรงกอโซทรงพนมมือ โอ้โห สวยจริงๆ มีหิมะขาวโพลน
ถ้าเราเดินรอบสีแดงก็15 นาทีสีน้ำเงิน30
ไป
นาทีเอาสีอะไร
เอาสีแดง สวยจริงๆ เห็นไหมมีหิมะ ตอนเข้ามาเนี่ยเขาก็จะมีผังทางเดินให้เราเลือกเดิน โดยที่บอกว่าเส้นสีแดงเนี่ยจะเดิน 15 นาที สีน้ำเงินเดิน 30 นาที สีน้ำตาลเดิน 1 ชั่วโมง ก็คือจะได้รอบทั่วหมู่บ้านเลย คราวนี้ เราก็จะเดินรอบๆดูวิวไปก่อนนะคะ เราเลือกที่สีแดง 15 นาทีก็พอแล้ว เพราะว่าเราคิดว่าเราเดินเร็ว น่าจะเดินได้ทั่วแล้ว 15 นาที แต่แล้วอีกอย่างหนึ่งเราซื้อเวลาตั๋ว รอรถเมล์กลับทาคายาม่า station เนี่ย ในเวลานั้นน่ะ เราน่าจะ 15 นาที เราน่าจะโอเค ก็ plan กันดีๆนะคะ เวลาเดินเที่ยวชมหมู่บ้าน เพราะว่ามีวิวให้ดูเยอะ มีบ้านแต่ละหลังเนี่ย มีเรื่องราวที่เล่าเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ให้คุณได้ชมกันได้ทั่วเลยค่ะ ระหว่างทางเดินเนี่ยก็จะมีพระพุทธรูปหรือรูปปั้นที่เป็นที่สักการะของชาวพื้นเมืองที่นี่ตามรายทางเลยนะคะ เราก็จะทำการสักการะเคารพท่าน สวัสดีจ้า มาเที่ยวนะคะ คุ้มครองด้วยค่ะ หมู่บ้าน Hida no Sato นี่หรือว่า Hida Folk village นี่นะคะ เป็นหมู่บ้านจำลองที่ ไม่ได้จำลองคือย้ายอาคารเก่าแก่มาประมาณ 30 หลังอ่ะ ย้ายมาจากพื้นที่ต่างๆในแถบฮิดะนี่นะคะ รวมถึงบ้านทรงกัตโซที่โด่งดังในชิราคาวาโกะด้วย แต่ละหลังมีอายุระหว่าง 100-500 ปี สร้างจากวัสดุธรรมชาติ มีการแสดงนิทรรศการและสาธิตการทำงานฝีมือท้องถิ่นต่างๆ แล้วก็สะท้อนถึงวิถีชีวิตการทำนาแบบ เป็นวงกลมอะไรอย่างนี้ หรือรถ ดับเพลิง แล้วก็บ่อน้ำโบราณ คือทุกอย่างสะท้อนของวิถีชีวิตของชาวนาในยุคสมัยเอโดะเลยค่ะ สวยไม่แพ้กว่าในหมู่บ้านชิราคาวาโกะเลยนะคะ เดินทางไม่ไกล อยู่ในใจกลางของทาคายาม่าเลยค่ะ โอเค ก็คือตอนนี้เราเข้ามาเนี่ยบ้านนะทรงกาโซ่คือทรงพนมมือที่เขาทำเป็นหลังคาเหมือนรูปมืออะพนมมือขึ้นไปเนื่องด้วยจากที่ว่า หมู่บ้านเขาว่าจะเจอภาวะแบบหิมะปกคลุมหลังคาซึ่งมันจะทำให้ มันหนักหลังคามันหนัก เขาก็เลยทำทรงนี้มันเหมือนช่วยให้หิมะแบบไม่เกาะไงแต่เกาะน้อยที่สุด ก็คือไหลลงมาอะไรเงี้ยดูหลังคาเขาก็ทำจาก เนี่ยเดี๋ยวดูนะ เป็นไม้หรือเป็นหญ้าเป็นพืชชนิดหนึ่งอ่ะเดี๋ยวลองหาดู เห็นไหมความหนา หนามากเลยเนี่ย นี่เรามือขึ้นหนาเนี่ยประมาณสัก อ๋อเกินไม้บรรทัดนะ ดูต่อไป พาเดิน อันนี้ก็คือ แผนที่ ฉันที่ชมบ้าน อ่ะ เราก็จะพาท่านเดินต่อไปเดี๋ยวเดินขึ้นทางนี้ ไปซ้ายเหรอแต่ขอเดินตรงนี้ก่อนวิวสวย แป๊บหนึ่ง โหสวยมากเลยทางนู้นอ่ะ นี่เราจะพามาดู ตรงนี้ไม่รู้อะไรเป็นเหมือนกังหันน่ะ กังหันส่งน้ำ รุ่นอะไรอ่ะ ส่งนะ โอเค จะอ้อมเหรอ โอ้โหไม่ไหวไง หรือจะตามทางเดินเข้าไปนี่ อ๋อ หลังนู้นก็น่ารัก เดินลงไปนู่นใช่ไหม ก็เหนื่อยนิดนึงนะแต่ก็คุ้มนะ มาที่นี่อ่ะนี่ ถ่ายไปเห็นข้างหลัง เห็นไหม ชิลมากเลย โอ้อากาศก็เย็นสบาย นี่ฉันอยู่ในหิมะ คนถ่ายบ่นเจ็บมือแล้วนั่นน่ะต้นไม้นั่นเป็นต้นอะไร อากาศเย็นนะ แต่เราก็สู้ความหนาว เพราะว่า เราหนาวกว่าใคร นี่ที่พัก มีเทพเจ้าอย่างเงี้ยเขาจะเอาเทพเจ้าตามรายทางเราไม่รู้ความหมายหรอกนะแต่ว่าเราก็ทำความสักการะ สวัสดีค่ะ สวยไหม ไหนเฮ้ย จริงด้วย ดูซิซูมดิ ซูมได้ไหม เขาจะกัดเราไหมอะ หมา หมา เออแพะ มีเขาด้วย ซูมไหม
ถ้าวิ่งมาก็
หยุดอยู่เฉยๆดิ โอเคไหม เห็นไหม
ห่างไปสัก มาแล้วย่องมาแล้วย่องมาแล้ว
อยู่ใกล้มากเลย อยู่ใกล้ใกล้มากเลยอ่ะ
ประมาณสัก6 เมตร ไปเราเดินเถอะ
ไม่ถึง6 เมตรประมาณสัก4เมตร เราอยู่ใกล้เขา4เมตร แต่ไม่รู้อันตรายไหม เขาจ้องเราอยู่ด้วยนะ น่ากลัวไหม แพะป่า แพะป่านะเนี่ย โชคดีจังเลยเราเจอ ระหว่างแพะกับฉันเธอว่าใครน่ากลัวกัน <laughs> ไปท่าทาง สวยไหมดีไหมเขาบอกว่าให้ระวัง เดินทางเนี้ยมันจะน้ำแข็งมันจะสไลด์ลงมา นี่ตอนที่เราซื้อตั๋วเข้ามาเนี่ยเขาก็จะให้ใบแผนที่แมปมาใช่ไหมแล้วก็มาถึงที่เนี้ยเขาก็มีที่ประทับตรงนี้ ประทับตานี่ไง เนี่ยเดี๋ยวเราจะประทับดูนะว่าจะออกมาเป็นอะไร ดูนะ ว้าว ดูออกไหมอ่ะ ดูไม่ออกเนาะ <laughs>
ทำไมไม่ออกมาไหม
ฮะ
นี่ไงมันก็คือรูปนี้
มันก็คือรูปนี้อ่ะ เอาไว้ทำอะไรอ่ะ
อ่ะ
นี่เราก็ได้แล้วสแตมป์
มันคือโครงสร้างหลังคาของบ้านแบบนี้
ว่า โครงสร้างหลังคา อ๋อเหรอแล้วก็คืออันนี้ก็คือว่าเรามาแล้วนะ <laughs> เรามาที่นี่แล้ว ถอดรองเท้า
ทำไมต้องถอด
อันนี้ก็คือ take off your shoe อันนี้ก็คือว่าบ้านวากายามะเฮาส์เนี่ยนะก็ต้องถอดรองเท้า take off คราวนี้เราไม่เข้าแล้วเนาะ เราไม่เข้าส่องเข้าไปดูข้างในแค่นั้นพอ ว่าจะห้องเป็นโครงสร้างหลังคาดูขื่อเขาสิไม้ใหญ่มากเลย ขื่อเสาปะ มา นี่ไง มันลงมาจากป่าข้างบนนะ นั่นน่ะมันกำลังกินอาหารอยู่เผอิญว่าเราจะเดินไปทางนั้นน่ะเราไม่เดินแล้วเรากลัวปะ น่ากลัวไหม เธอฉันกลัวนะ ปะ เพราะมันระยะใกล้มาก เดี๋ยวมีคนทำให้เขากลัวไปแล้ว เนี่ยคนเขาเดินไปถ่ายใกล้ๆไล่ขวิดจนฉันไม่รู้เรื่องด้วยนะ <laughs> นี่ทางบันไดเนี้ย บันไดนี้น่าถ่ายมากเลยเนี่ยน่าเดินมาก เดี๋ยวเดินขึ้นบันไดเอาเขาไม่ให้ขึ้นอีก เอางั้นอันนี้คืออะไรอ่ะ อันนี้ไม่รู้ ไม่เห็นเลยแหละบ้านเขาก็ทำนะแขวนไว้บางทีก็ทำเป็นรูปตุ๊กตาบางทีก็ทำเป็นอะไรเงี้ยมันน่าจะเป็นเกี่ยวกับ เครื่องรางอะไรสักอย่างปะตรงแถวประตูอะ ปะ สำหรับทำอะไรวะ
เฮฮา
ชอบ ไม้แผ่นนี้ทำจากไม้อะไรอะบางๆทำฝาบ้านหรือพื้นหรือทำหลังคา โครงหลังคาปะ นี่ไง อุ้ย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 ถ่ายยังไง นี่คือใครอะ เรารู้จักกันไหม แต่คุยกันไม่รู้เรื่องนะท่านหนูไม่มีปาก เอ๊ะ มีปากยัง นี่มองเห็นใครหรือเปล่าอ่ะ
มีปากวะอย่าตาบอด
เอาอะไร <laughs> ไว้มาจิ้มตาอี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 นี่มีตาแล้ว <laughs> นี่บ้านน่ะบ้านหลังนี้หลังใหญ่นะ นี่บ้านหลังใหญ่มากเลย สวยไหม สวยเนาะ อยากให้มาเห็นด้วยตาตัวเองอะว่ามันสวยมาก สวยจริงๆ เป็นเสน่ห์นะเขาถึงว่าเขา ถึงได้มรดกโลกนะ นี่นะเราจะตักน้ำขึ้นมาเนี่ยเราก็เนี่ย เขาก็จะมีลูกล่ออย่างเงี้ยแล้วก็ตักน้ำในนี่เป็นบ่อน้ำลึกมากเลยเห็นไหม นี่แล้วก็ตักน้ำมาอยู่ในนี้ กินได้ปะโบราณเขากิน This water is not drinkable ก็เพราะว่า มันสมัยนี้แล้วไง มันสำหรับคนสมัยเก่าสมัยนู้นเขาใช้วิธีแบบนี้ โอ้ so beautiful สวยมากเลยอ่ะ Oh my god โอ้ย ก่อนเข้าบ้าน มีพระอยู่ ไหว้ โอ้โห ไม่อยากจะบอกว่า ไม่รู้จะพูดยังไง คุ้มมากเลยเหนือคำบรรยาย อยากให้มาดูด้วยตาตัวเอง สวยจริงๆ เป็นบุญตาตัวเองที่ได้มา คุ้มมากๆเลยที่มาที่นี่อ่ะไป อ่ะ โอ้โหเนี่ยต้นสนจริงด้วย สวยมากเลยแล้วก็ อยากให้ดูข้างหลังนี่ สวยไหม ข้างล่างนี่คือเหมือนกับจำลองนาข้าวมาใช่ไหม แล้วก็ เนี่ย มีชาวบ้านมีบ้านชาวบ้านอยู่นะ สวยมากสวยจริงๆแล้วนี่ไม่รู้อะไรเนี่ย สามบ่อเนี่ย สามบ่อนี่อะไรอ่ะ เขาไม่มีภาษาอังกฤษบอกอ่ะ เนี่ย <laughs> บ่อเงินบ่อทอง บ่อเพชร <laughs> คิดอย่างนี้ละกันนะ อ้าวอันนี้รถไถนา รถไถนาแน่เลยเนี่ย รถไถนาโบราณ
ใช่
อะไรอ่ะ
นี่รถดับเพลิง
เฮ้อ เออใช่ <laughs> แล้วเป็นรถดับเพลิง เป็นแบบ hand pump อะ เป็น hand pump โอ้โห สมัยโบราณจริงๆ โอ้โห ในปี1911นะ ที่อ่ะ ปี1911นี่ไงนาข้าวนาข้าวเนี่ยที่เป็นตุ่มๆๆๆเนี่ยอันนี้คือนาข้าว นี่วนมาทางนี้ จะดูข้างหลังบ้านนู่นเห็นไหม สวยไหม นี่โอ้โห ดูนาข้าวข้างล่างเป็นกลมๆอ่ะ เป็นแบบว่า ทำเป็นแบบว่าวงๆ ไม่รู้ อ่ะเดี๋ยว นี่ กลายเป็นรูปอ่ะเร็วๆปวดฉี่ โอ้ย
ข้างๆห้องน้ำมันก็จะมีห้องไว้พักแบบมีฮีตเตอร์ให้พักแบบว่าหายหนาวด้วยนะคะ มีตู้กดน้ำด้วย นั่งสบายเลยค่ะ เป็นไงบ้างคะ ไฮนายพามาเที่ยวชมหมู่บ้าน Hida Folk village ซึ่งก็สวยไม่แพ้กว่าด้านบนของ หมู่บ้านชิราคาวาโกะเลยนะคะ มาที่นี่ไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ เดินทางใกล้และสะดวก ใช้เวลาเพียง 9 นาทีจากสถานีทาคายาม่า station เลยนะคะ ด้านข้างๆเราตรงที่รอรถบัสเนี่ยก็จะหาขายของเป็นร้าน souvenir นะคะ แล้วก็มีงาน craft ใครอยากจะเรียนรู้หรืออะไรเนี่ยก็สามารถซื้อตั๋วหรือติดต่อสอบถามได้จากร้านที่ขาย souvenir เลยนะเนี่ย เราก็ เล่นตู้กดออกมาดูซิว่าเราจะได้อะไร มันเป็นตู้ของตุ๊กตาทาคายาม่านะคะ ที่เป็นสัญลักษณ์มาสคอตของที่นี่ ดูซิเราได้สีอะไร ถ้าสีแดงนี่คือโชคดี สีเหลืองเป็นเรื่องกับความร่ำรวย สีเขียวหรือสีฟ้านี่จะเป็นเรื่องของสุขภาพ ทางว่าเราจะได้สีเหลืองค่ะ ร่ำรวย ปีนี้กู๊ดลักแน่นอน ร่ำรวยร่ำรวยค่ะ ขอให้ทุกคนโชคดีเหมือนไฮไนนะคะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กด Follow กดแชร์ กดกระดิ่งกิ้งกิ้งให้ไฮนายด้วยนะคะ หรือจะเม้นฝากความคิดเห็นอะไรไว้ได้เลยค่ะ เรามาแลกเปลี่ยนกันนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย